สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ให้ทุกความต้องการเป็นเรื่องง่ายที่ TC คลินิกและเดอะคลินิกทุกสาขา
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายันหน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือมาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
แม่กลับมาแล้วครับ เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง พูดถึงเรื่องราวของการไปดูคอนเสิร์ตหลายคนมากันเยอะมาจากต่างถิ่นเลย พอกระทบกระทั่งกันในคอนเสิร์ตอ่ะ
มันอัดอั้นไงพี่บอลลี่
หยุดโควิดมา 3 ปีด้วยนะ
ใช่ มันติดโควิดมา 3 ปีใช่ไหมช่วงโควิด ก็ช่วงนั้นก็จะมีพักๆเราก็ไม่ได้มีแสดงออกกันไม่ได้ฟังเพลงไม่ได้อะไรเลย แต่พอมีโอกาสคอนเสิร์ตปุ๊บ เหมือนพลังมัน
พลังล้นเหลือ
พลังมันออกมาพลังออกมาล้นเหลือ
ใช่
แต่ดูคอนเสิร์ตเนี่ย
อืม
ดูคอนเสิร์ตเนี่ยมันต้องมีแบบว่าทุกคนเป็นเพื่อนกันอ่ะ
ใช่
มันต้องแบบว่ามีความรัก
ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะในการดูคอนเสิร์ตแต่อย่างหนึ่งนะ
ใช่
ลูกทุ่งประเทศไทยของเราจัดมาคนเป็นหมื่นเป็นไงฮะบอส
สองครั้งเลยที่เทคนิคดอนเมือง คนเป็นหมื่นเลยเสียงอีสาน
น่ารัก
น่ารักทุกคนช่วยเหลือกันมีขนมมาให้กันกินด้วย
ใช่
มี
เสื่อใช่ไหมฮะ
มีเสื่อมา
เสื่อมาปูจะเต้นกันก็เต้นกันเต็มที่
แบ่ง มีการยกมือไหว้กันคุณแม่ขออนุญาตจะขอเต้นหน่อยเออเนี่ยนี่ความน่ารักแล้วล่าสุดวันที่
แม่ ใช่
23 ที่จัดมา
จัดมาที่เซียรังสิต
เซียรังสิตที่จะมาออกอากาศในวันที่ 6 เมษายน
เป็นยังไงบรรยากาศเล่านิดนึง
โอ้โหผมจะบอกเลยว่า น้องๆอ่ะน่ารักมาก เดินเราต้องพาทีมสนามไงเราต้องพาพิธีกรสนามที่จะต้องแบบใส่
ไปสัมภาษณ์ลงพื้นที่
ไปอยู่ในพื้นที่จริง ไม่ต้องเอากาดอารักขาเลยไม่ต้องมีใช้ทีมงานอารักขาใดๆเลย
ไม่มีเลย
เดินไปอย่างสง่างาม ทุกคนเดินไปยกมือไหว้น่ารักแบบโดนตัวกันขอโทษขอโพยกันเนี่ยคือความน่ารัก
ใช่
แต่ถ้ามีมุมแบบไม่น่ารักล่ะ
ก็มีฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับ ศิลปินสาวต้องบอกว่าสุดเซ็กซี่น้องลำไย
อันนี้ไม่ใช่คอนเสิร์ตลูกทุ่งประเทศไทย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ภาพจากบรรยากาศหนึ่งคอนเสิร์ตของน้องลำไยไหทองคำแต่เขามีวิธีการครับคุณผู้ชมกับการรับมือคนที่แบบพอมาเที่ยวคอนเสิร์ตชมคอนเสิร์ตปุ๊บกระทบกระทั่งกัน ปรากฏว่าตัวแม่ฮะลำไยไหทองคำเจอคนตีกันหน้าเวทีคอนเสิร์ตงานนี้เธอเอาอยู่ยังไงบ้างนะครับ สั่งหยุดเพลง
มีคลิปนะ
มีคลิปให้ดูด้วย สั่งหยุดเพลงยังไงแล้วเขาเรียกว่าความรู้สึกของลำไยที่พูดออกอากาศจัดการกับคนที่ตีกันในคอนเสิร์ต
พูดผ่านไมค์เลย
อยากดูไหม
ดูครับดูเราไปดู
ดูลำไยเลยว่าเธอจัดการยังไงครับ
คุณพี่คนที่ตีกันเมื่อกี้คุณพี่เสื้อลายด้วยค่ะจับออกไปทั้งคู่เลยค่ะ เสื้อลายทหารด้วยค่ะ ออกไปทั้งคู่เลย เสื้อลายนี้ค่ะ ทั้งคู่เลยนะคะ
มีใครจะตีกันอีกไหมคะ ยกมือบอกนะคะ เรามีสถานที่ให้นะคะ จะได้ไม่ต้องรบกวนคนอื่นเนาะ ไม่ได้เท่นะคะที่รัก ทุกคนต้องร่วมมือกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เจ้าหน้าที่เสียสละเวลามาดูแลพวกเรานะ เจ้าหน้าที่มีน้อยกว่าพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะไม่ทั่วถึงเนาะ ถ้าเกิดอยากจะทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหาส่วนตัวกัน ออกไปด้านนอกนะคะ เพราะคนอื่นเข้ามาสนุกกันเนาะ มันเสียเวลานะคะ
โอ้โห เป็นไง ถ้าทะเลาะกันแบบอย่างเงี้ยไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดี เป็นบางงานคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบนะ
งานเขาเสีย
งานเขาเสียหาย
งานเขาเสียหายนะครับ
เอาดูอย่างลงคอนเสิร์ตเราดิ
ใช่
คอนเสิร์ตเราเนี่ยจัดเป็นล้าน
เป็นล้านนะฮะ
เป็นล้านแล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาตีกันหรือมาทำให้งานเราสะดุดหรือทำงานกันต่อไม่ได้ทำไง
กัน คุณก็ต้องรับผิดชอบอะ
รับผิดชอบ
อ๋อนี่ก็คือกฎของคอนเสิร์ตของเราด้วยนะครับ
เป็นกฎคอนเสิร์ตทุกที่
ใช่
ทุกที่ตอนนี้ใช้มาตรฐานเดียวกันเลย
ดูคอนเสิร์ตด้วยความสนุกสนานดีกว่าเนาะ
เนาะก็จะบอกว่างานคอนเสิร์ตที่จัดที่เซียร์รังสิตได้บอสแคทอาทิตยา
ใช่แล้วครับ
โอ้โห นางงามไง
นางงามจากเวทีนางสาวไทย
ใช่แต่ว่าวันนี้ที่เราจะเชิญเข้ามาเราไม่คุยประเด็นนี้นะ เราจะไปคุยประเด็นเรื่องดราม่านางงามกัน
โอ้มันมีหลายเวทีนะ แล้วก็เกิดดราม่าด้วย เห็นบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเชิญเธอมาเมาส์ดีกว่า
นั่นแหละเพราะว่าดราม่านางงามเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย เพราะมีแต่คนเก่งกันอ่ะ
ใช่
มีแต่คนเก่งว่าแคทอาทิตยา
จังหวัดนี้จังหวัดโน้น
จังหวัดชลบุรีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมถึงพลาดชวดมงไป
มันเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวเรามาฟังจากปากกันเลยดีกว่า
ใช่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนาะช่วงหน้ากับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งขอบคุณด้วย
เนอะ
Hilux Revo GR Sport My Race Your Ultimate Ambition ขอบคุณ GoGo On My จากธรรมชาติสู่ชีวาคุณด้วยครับ
และขอบคุณ TC คลินิกครับ และเดอะคลินิกทุกสาขาครับ รวมไปถึงนิสิตเซรั่มหน้านุ่ม ดูใส ใครๆก็ทักครับ
ครับ พักกันแป๊บเดียวช่วงหน้ากลับมาครับ